สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่ช่อง YouTube เพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะลูกค้าที่ร้านของเรานะเป็นสินค้าหลุดจำนำเป็นอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้สินค้าอะไรหรืออยากชมสินค้าประเภทไหนลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือวันนี้ชมไปแล้ว เห็นชิ้นไหนที่ถูกใจลูกค้าอย่าลืมนะลูกค้าแคปรูปหน้าจอค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครชอบชิ้นไหนรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าการันตีทุกชิ้นว่าเป็นของแท้ค่ะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ถ้าชอบชิ้นไหนอย่าลืมนะคะ โทรจองได้เลยค่ะ มากันต่อที่วงนี้นะคะลูกค้าค่ะเป็นแหวนเพชรนะ ทรงหยดน้ำสวยมากเลย เป็นเพชรน้ำ98ถึงน้ำ99 เป็นเพชรเบลเยียมคัด เหลี่ยมเกสรสมัยใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะตัวเรือนทองคำนะ เป็นทองคำ90ค่ะ ว้าว เพชรเล่นไฟมาก และเพชรลูกค้าค่ะมันไม่ใช่เศษเพชรนะ เป็นเพชรเม็ดใหญ่เลย ใส่วงเดียวก็คือเต็มหน้านิ้วไปเลยนะคะ โอ้สวยทุกวงเลย สวยทุก อย่างเลยอ่ะใครชอบวงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้าค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ วงนี้ที่ร้านมีวงเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอ่ะเรามาดูข้อมูลวงนี้นะ น้ำหนักเพชรรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 63 ตังค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 นะ หน้ากว้างที่ 2.0 คูณ 2.0 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 4.99 กรัมนะคะ ไซส์ของแหวนคือ 53 วงนี้ถ้าเป็นทำขึ้นใหม่หรือว่างานขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทแน่นอน แต่วันนี้มาในนามหลุดจำนำนะคะลูกค้าค่ะนุชให้เลยเอาไปเพียง 29,850 บาทค่ะ ใครชอบวงนี้นะลูกค้าเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี 2 ไซส์นะ มากันต่อที่วงนี้ค่ะลูกค้าวงเดียวก็คือเต็มหน้านิ้วเลยนะ ใครที่บอกโอ้อยากได้วงใหญ่ๆแบบเต็มหน้านิ้วไปเลย แนะนำวงนี้เลยค่ะ เพชรเม็ดละ1ตังกว่าเลยนะ เพชรน้ำหนักรวมกันแล้วอยู่ที่ 1.60 กะรัตค่ะลูกค้าค่ะ1กะรัตกับอีก60 ตังนั่นเองนะคะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 9.06 กรัมนะคะ เพชรทั้งหมดอยู่ที่ 160 เม็ดนะคะ ว้าว ตกเม็ดละ1ตังเลย หน้ากว้างที่ 1.5 คูณ 2.0 เซนติเมตรค่ะ ไซส์ของแหวนคือ 51 วงนี้ถ้าเป็นงานขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทแน่นอน แต่ถ้าใครจะรับวงนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้นุชให้เลย ในราคาพิเศษ เอาไปเพียงนะคะ 54,950 บาทค่ะ ว้าว เป็นเพชรเบลเยียมคัดน้ำ98เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าค่ะโคตรสวยเลยนะคะใครชอบเอาไปเลยจ้ะเพชรแน่นๆเต็มหน้านิ้วขนาดนี้ลูกค้าค่ะเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะใครชอบให้เลยจ้าสวยมากถ้าใครอยากได้นะลูกค้าค่ะโทรจองสินค้าหรือว่าทักไลน์เข้ามาก่อนได้นะคะ มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะลูกค้าเป็น พระสมเด็จนะพระสมเด็จองค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 10.3 กรัมนะคะว้าวสวยมากเก่ามากตัวกรอบทองคำเป็นทองคำ90นะคะลูกค้า เป็นงานเก่างานโบราณทองเก่าทองโบราณจริงค่ะองค์นี้ถ้าใครชอบนะคะใครจะเช่าบูชาต่อลดให้เลยเอาไปเพียง 10,950 บาทค่ะ เป็นพระสมเด็จนะ สวยมากเลยค่ะเป็นทองเก่าทองโบราณจริงๆเลยค่ะสวยๆใครชอบองค์นี้แคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ พลาสติกไม่มีรอยทั้งหน้าและหลังนะคะลูกค้าค่ะใส่อาบน้ำกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ มาต่อกันที่วงนี้ค่ะ เป็นแหวนไพลินนะคะเป็นแหวนไพลินซีลอนนะคะลูกค้าตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90อันนี้เป็นไพลินที่แบบเจียเหลี่ยมทุกเม็ดลูกค้าค่ะสวยมากของจริงก็คือแบบเล่นไฟมากนะคะว้าว อุ้ยสีนี้ไม่ค่อยเห็นนะ สีไพลินอันนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 3.02 กรัมหน้ากว้างอยู่ที่ 1.3 คูณ 2.0 เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือ 52 วงนี้ถ้าใครชอบเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลยนะคะ อุ้ยไพลินคือเล่นไฟสุดๆไปเลยค่ะ ไพลินก็คือหนึ่งในนพเก้าเหมือนกันนะคะลูกค้าใส่ไพลินยังไงใส่ให้ปังนะคะไพลินมีความหมายว่าเสริมนะคะเสริมความมั่งคั่งอำนาจบารมีนะคะและหน้าที่การงานก้าวหน้านะคะไพลินวงนี้ถ้าใครชอบนะคะนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะปัจจุบันไซส์อยู่ที่52นะคะถ้าใครชอบวงนี้เอาไปเพียง 15,950 บาทค่ะ มาต่อกันที่พระสมเด็จค่ะลูกค้าค่ะ กุวัดพลับ พระสมเด็จกุวัดพลับ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมที่ 12.77 กรัมค่ะ องค์นี้ถ้าใครจะเช่าบูชาต่อนุชปล่อยให้นะคะ ในราคา 19,590 ค่ะ สวยมากพลาสติกไม่มีรอยทั้งหน้าและหลังลูกค่ะ องค์นี้เป็นทองเก่าทองโบราณเป็นทองแบบทองโบราณจริงๆนะลูกค่ะ สวย โอ้โหสวยมาก ใครชอบแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ มากันต่อที่แหวนพลอยโอ้โหอันนี้เป็นลายธงชาติเลย สวยนะคะ ดีไซน์คือเก๋มากเลยนะ แหวนพลอยประดับด้วยเพชรค่ะลูกค้าค่ะ ตรงกลางสีขาวๆที่เห็นเป็นเพชรนะ เป็นเพชรน้ำ98 เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ เป็นเพชรเบลเยียมคัดค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 ค่ะ หน้ากว้างวงนี้อยู่ที่ 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนปัจจุบันอยู่ที่ 55 ค่ะ เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี 2 ไซส์นะคะ เพชรทั้งหมด 0.36 กะรัตค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 90 นะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 4.6 กรัมค่ะ ว้าว หายากมากเลยนะ ไม่ค่อยมีนะลูกค้าค่ะ วีแล้วเพชรแบบคือเล่นไฟบวกกับไพลินทับทิมเข้าไปแล้ว โอ้โห สวยมากลูกค้า อ่ะ ใครชอบวงนี้ลูกค้าค่ะนุชให้ไปเลย เอาไปเพียง 19,850 บาทค่ะ สวยมาก โอ้โห เล่นไฟสุดๆเลย ไพลินกับทับทิมนะคะลูกค้าเป็นแบบเจียเหลี่ยมทั้ง2แบบเลยนะ ใครชอบวงนี้แคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ หรือต้องการรูปข้อมูลเพิ่มเติมลูกค้าค่ะทักเข้ามาหาน้องแอดมินก่อนได้นะคะ ที่สำคัญลูกค้าถ้าแบบทำไม่เป็นลูกค้าโทรมาได้เลยนะ น้องแอดมินรอให้บริการอยู่ค่ะ มากันต่อที่หลวงปู่ทวดองค์นี้ลูกค่ะ องค์ใหญ่เลย เหมาะสำหรับสร้อยคอประมาณ 1 บาทขึ้นไปนะคะ องค์นี้องค์ค่อนข้างใหญ่เลยนะ หลวงปู่ทวดจากวัดช้างให้ค่ะ องค์นี้เป็นกรอบทองคำ90 น้ำหนักชั่งรวมองค์นี้อยู่ที่ 37.37 กรัมค่ะ ว้าว องค์นี้นุชปล่อยเช่าบูชาต่อในราคา 14,950 บาทค่ะ ทองเก่าทองโบราณและทองคือหนาเตอะหนาแบบหนามากลูกค้าค่ะ ใครชอบองค์นี้แคปรูปหน้าจอ หรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ มาต่อกันที่องค์ต่อมาค่ะลูกค้าค่ะพระปิดตาหลวงพ่อพรหมนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อพรหมองค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 11.68 กรัมค่ะ เป็นทองเก่าทองโบราณ เป็นทองยกซุ้มด้วย โอ้โห สวยมากเลยนะคะ ทองยกซุ้มนี่บอกได้เลยว่าหนามาก องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมที่ 11.68 กรัมนะคะนุชขอปล่อยเช่าบูชาต่อในราคา 15,950 บาทค่ะ เดี๋ยวว่าใครต้องการรูปหรือข้อมูลเพิ่มเติมลูกค้าโทรหาแอดมินหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ ว้าว สวยค่ะ องค์นี้สวยมากเลยนะ เป็นทองคำ90 นะ ขายและจำนำต่อได้ปกติเลยต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นเสด็จพ่อร.5 เขียนว่าปีตัวนะ เสด็จพ่อร.5 ปีตัวนะคะ องค์นี้น้ำหนักชั่งรวมที่ 23.57 กรัมค่ะ โอ้โห ด้านหน้าว่าสวยแล้ว มาชมด้านหลัง โอ้ สวยมากลูกค้า เป็นทองคำ90 นะ เป็นกรอบทองคำ90 ค่ะ องค์นี้นะคะนุชปล่อยเช่าบูชาต่อนะคะ 10,950 บาทค่ะ มาต่อกันที่วงนี้คุณลูกค้า คนไหนที่มองหาแหวนหัวมังกรอยู่แนะนำวงนี้เลยค่ะ แหวนหัวมังกรประดับด้วยเพชร เพชรมีความหมายว่าอะไร คนบางคนแบบโอ้โห ฉันใส่เพชรมาตั้งนานแล้วฉันไม่รู้ความหมายเลย เพชรนะคะคือความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ คือชัยชนะนะคะลูกค้าค่ะ ชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวงนะ ก็คือเป็นหนึ่งแข็งแกร่งดังเพชรนะลูกค้าค่ะ เพชรเป็นอัญมณีที่แข็งที่สุดในโลกนะคะ รองลงมาจะเป็นทับทิมนะคะ ทับทิมไพรินนะคะ แล้วแหวนวงนี้ลูกค้าค่ะ หน้าคือใหญ่มากใส่เต็มหน้านิ้วเลย แนะนำสำหรับคุณผู้ชายนะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงอยากใส่แบบเท่ๆ แนะนำได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 ค่ะ <coughs> เพชรทั้งหมด 4 เม็ด น้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่ 12 ตังค่ะ วงนี้น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 19.6 กรัม โอ้โห เอาแค่ตัวเรือนก็ 1 บาทกว่าแล้ว หน้ากว้างอยู่ที่ 2.1 คูณ 2.0 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนคือ 59 ค่ะ ว้าว เอาแค่ทองก็คุ้มแล้วค่ะลูกค้าค่ะ บวกกับเพชรอีก โอ้โห แล้วเพชรเป็นเพชรเรียมเกสรสมัยใหม่ เพชรเบลเยียมคัดน้ำ 98 นะลูกค้า อู้ ตัวท้องแหวนลูกค้าสวยมาก โอ้โหดีไซน์คือสวยลูกค่ะ ดีไซน์คือสวยมากนะคะอ่ะใครชอบวงนี้นุชให้เลยเอาไปเพียงนะคะ 49,850 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่วงนี้ค่ะลูกค่ะเป็นแหวนไพรินบ่าข้างประดับด้วยเพชรตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะเพชรทั้งหมดนะลูกค้า6เม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่18ตังเลยโห ไพรินเป็นไพรินแบบเจียเหลี่ยมลูกค้าค่ะฝังด้วยหนามเตยส่วนเพชรลูกค้าค่ะฝังลงไปในตัวเรือนเลยนะใส่ไพลินลูกค้าใส่เพื่ออะไรไพลินนะคะเสริมความมั่นคงเสริมอำนาจบารมีหน้าที่การงานก้าวหน้านะคะว้าวดีมากเลยนะคะ สวยมากลูกค้า อ่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 0.5 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักตัวเรือนที่ 3.85 กรัมค่ะไซส์ของแหวนคือ 52 ถ้าใครชอบวงนี้ลูกค้าคะนุชให้เลยเอาไปเพียงหมื่นต้นๆนะลูกค้า ไม่ปล่อยแพงนะเพราะอะไรลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เหมือนสมบัติแบ่งกันชมนะสวยแบบโอ้โหสวยมากนะวงนี้เอาไปเพียง 13,950 บาทค่ะ สวยมากใครชอบวงนี้แคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ มาต่อกันที่วงนี้ค่ะลูกค้าค่ะเป็นแหวน ทับทิมโหวงนี้คือสวยนะลูกค้าค่ะเป็นแหวนทับทิมประดับด้วยเพชรสองฝั่งเลยโอ้โหเป็นคล้ายๆแหวนแถวไม่ใช่คล้ายๆเลยอันนี้คือใช่เลยนะคะเป็นแหวนแถวตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะ เพชรทั้งหมด6เม็ดนะคะฝั่งละ3เม็ดนะน้ำหนักเพชรรวมกันอยู่ที่ 0.09 กะรัตนะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 5.65 กรัมค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 0.5 คูณ 2.0 เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ 55 ค่ะใครชอบวงนี้คุณลูกค้าขานุชปล่อยให้ราคาพิเศษพิเศษเลยเล็กไปใหญ่ไปปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 18K นะคะหรือว่าทองคำ 75% นั่นเอง ว้าวสวยมากเลยใครชอบวงนี้นุชให้เลยเอาไปเพียงนะคะ 22,950 บาทค่ะ วิสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะลูกค้าใครชอบแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยค่ะ สวยมากวงนี้คือสวยมาก และเพชรเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่เพชรเบลเยียมขัดน้ำ98นะคะลูกค้าสวยมากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากชมคลิปนี้มาแล้วเป็นยังไงมีชิ้นไหนถูกใจไหมคะหรือว่ามีชิ้นไหนที่แบบอุ๊ยน้องนุชครับอยากให้เอาอันนี้มารีวิวครับอยากได้อันนี้มาเพิ่มค่ะ บอกนุชได้ค่ะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวนุชเอามาทำให้นะคะคลิปที่ผ่านมาลูกค้ามีชิ้นไหนที่ถูกใจไหมคะถ้าถูกใจที่สำคัญเลยอย่าลืมโทรจองสินค้านะคะถ้าจองสินค้าจะได้เร็วมากค่ะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ